สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับบ่าวดำมากับพี่นกสองคนครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินส้มครับกะซิมีส้มงัวแน่ครับส้มหมูแน่บรรยากาศยามเช้าๆครับ
ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
ใส่กับบรรยากาศดีๆฝนตกเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้โอ้โหทางภูหมอกเต็มเลยครับมื้อนี้สงสัยสิเป็นหมอกฝนอีกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็พาแม่นกไปหาหน่อไม้ครับได้หน่อไม้สังขานี่พี่น้องหน่อขาวๆงามๆครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวดำเด้อครับเด้อมื้อนี้ แม่นกบ่ได้ปอกมากครับ
สิกินส้มงัวเด้อค่ะพี่น้อง
เอาเลยครับ
อืม
แซ่บครับ
แซ่บพี่น้อง
หอมครับหน่อไม้ปลา
อืม
กะซิมีมักริมไม้แน่ครับมักแกมกะซิมีปักพริกแน่ครับ มาแม่นกมาแก้วขมครับ
อืม
แซ่บยามมื้อเช้า แม่นกใส่ก่อนแล้วเว้ย ทันแล้วเด้
อืม
อืม เดี๋ยวใส่ครับ พริกแปะ นี่
มัดบักพริกเข้ากันค่ะพี่น้อง
มะโมมเลยครับ
อืมพลังผู้กินร้ายค่ะ
<laughs> อย่าบ่ทันเป็นนก มักลิ้นไม้
อืม
มันออกว่ามันขมเหรอ มึงทางสมหมู สมหมูใส่หนังครับ
อืม
คุณนะ หนังโอ้ยช่วยเลยครับ
มันจวดจาดเขาคันเลยเนาะ อืม อืม หวานจวดๆแล้วพอแล้ว
ทั้งหวานทั้งหอมครับ
อืม มาใหม่พูดเนาะมันหวานน้ำหอม กัดลูกโดดบ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ด
หนังหมูก็แซ่บเนาะ พอดีกำลังส้มได้ทีเลย
อืม
อืม มันนี่คือขมว่ะ หวานมันตัดสมเนาะ
คือเก่าอ่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า อืม ข้าวบ่ต้องใส่หลายพี่น้องใส่สีหลาย
เป็นกับแกมก็ดีครับ สมหัวใหญ่ โอ้หน่วยแดงๆบ่ไปจากปันไดครับนี่ หน่วยเขียวๆเด็ดตับเลยครับ จำเจียวคมเข้าไป แซ่บๆครับ
อืม แซ่บแห้งบ่
แซ่บอยู่
จนบ่เว้าเลย
ที่ผมบอกมันคำใหญ่พอครับ
ถ้าบ่ใส่บักพริกก็บ่แซ่บพี่น้อง ถ้าใส่บักพริกก็เผ็ดแห้ง
อืม
ยอดยังพลัง
หยอดผักตูม ตูมฝรั่ง
อืม มันก็หอมมันหินกระดัง
หอม อืม หวาน
หวานหวานเลยพี่น้อง อืม บ่ได้ปอกมาเนาะ
อืม โอ้สมห่อหนึ่งก็บ่อยากเบิด
อืม
หมักแตงน้อยหวาน
พี่น้องเพราะว่าให้ใส่คำใหญ่ๆในเด้อกินข้าวพุ่นนะ
ๆ อืม สมพอดีเลย อันนี้
อืม
ฟ้าไว้คืนหนึ่งครับ
อืม บรรยากาศฟินๆนะคะพี่น้องนี่ก็เช้า
บรรยากาศดีแห้งเลยนะครับ
ฝนตกหมอกกะลงค่ะงามครับ
อืมลองเบิ่งมันออก
มันเป็นได้ไง
ครับ สปอร์แมนว่า กินส้มงัวห่อเดียวก็จะอิ่มลืมมากินส้มหมูน้ำครับ
อืมไม่หนังอย่างกึดๆแล้วเนาะ
อืม
อืม อืม
อืม ยอดผักกรอบ พี่น้องเห็นพ่อดำไปหาเพิ่นก็ถามซื้อได้ไหมนกเลย
อืม หวานแห้งพี่น้องบ่เคยกินแบบหน่อไม้อันใดที่หวานกว่านี้เลย อืม
หนัง ได้ทุกรสชาติมื้อนี้ อยากส้มกินทั้งส้มงัว อยากขมจำทั้งแจ่วครับ อยากหวานกินทั้งหน่อไม้
บ่มีอันนั้นเนาะพ่อดำ หน่อไม้หวานเออมาหน่อยว่าพริกหวานอันบ่ได้เก็บมาเนาะ
อืม เผ็ดของแท้เลย
ออกหอนท้องจิ๋วเลย
กินยามมื้อเช้าครับ อืม นี่มันออกมาอืม กินคำเขาดีขนาด
เข้ากันอำลำเลย อืมหน่อไม้ทอง จำเจียว อืม
บ่ได้ปอกมากนะไม่น้องเนาะ ครับ ทั้งขาวทั้งใน
อืม เอามากินข้าวคำใหญ่ๆ
อืม
อืม แม่น้องคือกินคำหน่อยใช่ไหมวะคำใหญ่เลย
จัดไปเลยครับ กินข้าวเช้าน้ำกันครับมื้อนี้
อืม
พี่น้องบ่เห็นบ่าวระเบ้อเพิ่นก็สิถามหาอยู่เนาะ เพิ่นไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เพิ่นครับ หลายคนเพิ่นก็ยังว่า แม่นลูกบ่ดำบ่ว่าซั่นแม่นบ่แม่นกเพิ่นถามมา
ร้านพี่น้อง ใจก็ฮักคือลูกค่ะเลี้ยงคือลูก มันก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่นะคะ
ปันกันไปน้องเอา ระบิง
อือหือ
เดี๋ยวผมคุมลงไป
เพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ
อืม อิ่มเอเล่เลยครับมื้อนี้
อืม
สมใส่กับแจ่วขมได้การพี่นกอะ
เข้ากันอำลำเลยค่ะพี่น้อง
ยิ้มแล้วบ่ หน่อไม้
อืมเขามันนก
ไปหาเองเลยนะครับเมื่อวานนี้กับแม่นก
เขามันนกแห่งขาว
แต่ว่าแม่นกลงวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
เนาะ
พี่น้องท่านใดสนใจครับส้มงัวส้มหมูไปคอมเมนต์พ่อดำไว้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องเลยแม่นบ่
ฝ่าวเมื่อ
เอา มื้ออื่นครับพบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา มีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ